ค่ะวันนี้แค่พามาพบกับกระบะแคปค่ะ Mazda BT ห้าสิบ Pro ฟรีสไตล์แคป สองจุดสอง High Racer ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ กระจังหน้า Mazda มาให้พร้อมมาพร้อมกับไฟสวยใสกิ๊กเดิมโรงงานและนี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบแล้ว ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ นี่เลยค่ะเบาะเป็นเบาะหนังตัดด้ายแดงนะคะ ภายในคุมโทนสีดำค่ะพวงมาลัย power ค่ะแอร์วิทยุ เอ็ม พี สาม มีมาให้ครบพร้อมเกียร์หก speed นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น cab เปิดได้ เก้าสิบ องศานะคะ ค่ะและในส่วนของด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่านี่ค่ะ เข้ามาพร้อมแม็กไลเนอร์เดิมของโรงงาน Mazda เลยค่ะ การใช้งานค่อนข้างน้อยเลยค่ะ ริ้วรอยไม่มีเลยต้องบอกว่านี่เลยค่ะ ตาไฟสวยใสไม่เคยนี่ค่ะ บี ที ห้าสิบ Pro และมาพร้อมนี่เลยค่ะกันชนท้ายให้เรียบร้อยสำหรับท่านใดที่สนใจเจ้ากระบะแคปนะคะ หรือตามหากระบะแคปราคาผ่อนถูกๆ แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาค่ะ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ